ลงแล้วกันครับไปเลยลูก อ่าน้องการมาแล้ว
น้องกันก็มาอยู่ข้างหน้ากับปู่สิ
น้อง
ไปดูข้างหน้าสิลูกไปดูข้างหน้ากับปู่ เดินเลยเลยจะได้เข้ากล้องไปเลย
ไหนมา อ่าเขาถ่ายบนไปก็ได้ อันนี้มีทุกองค์เลยบ่ ปู่ปั้นบ่หลวงปู่ปั้น อ่าหลวงปู่ร่มเย็น อ่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู
อ่ามี รอเก้าด้วย อ่า ไม่ได้โอยครับ ไหน อ่านั่งพร้อมกันเร็ว อ่ากราบนมัสการ สาธุอ่าต่อไปกราบ
อ่าดอกไม้ขึ้นอ่า
อ่า
กล่าวคำ
วางดอกไม้แล้วก็มากราบ มาวาง
ตรงนี้เนี่ย
วางวางวางดีๆครับ
รู้ด้วย
หงายขึ้นหงายขึ้นอย่างนี้อ่าดอกไม้หงายขึ้น
ธรรมะสงกรานต์
พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่นะครับเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานข้างในมี หลักธรรมเยอะ หลวงปู่ธุดงค์ อันนี้คือศาลา วัดป่าสุทาวาสพื้นที่ประวัติ ตั้งอยู่พระชุมชุม ดงบากมีสัตว์ป่าและชนิด อันนี้ศาลาข้างหลังอันนี้กุฏิ อันนี้โบสถ์ นำเจ้าวาด พื้นที่บูรณาการ อันนี้บริเวณวัด แปดเดือน อันนี้ หลังคาภายนอก ปฏิปทา พระธุดงค์กรรมฐาน
เลยได้ได้หนังสือเล่มหนึ่งเดี๋ยวให้อ่าน
เกิดที่คำบงอุบลราชธานี
พระพระหลวงพ่ออาจารย์ผู้มาแจกที่แม่มารถส่ง ส่งน้ำท่าน
มีสแกน คิว อาร์ code ด้วย นะครับ สแกน คิว อาร์ code ดูประวัติดูอะไร อันนี้ก็ วิทัศน์วิทัศน์วิทัศน์
ท่านในหนังสือท่านสอนว่าอย่า อย่ายึด อย่ายึดมั่นกับอดีตมันผ่านไปแล้ว อนาคต ก็ไม่เข้าไปกังวลมันมาก ให้ทำปัจจุบัน ให้ดีที่สุด
เกิดมาแล้วเกิด เกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตายแต่ก่อนจะตายท่านยังไม่มี
ทานทาน
ทานยังไม่มี
ก็ให้มีเสีย
เสีย ศีลยังไม่เคยรักษาก็รักษาเสีย ภาวนายังไม่เคยเจริญก็เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ด้วยความไม่ประมาทนั่นแหละจึงจะสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน ภูริทัตโต เราถ่ายไปนะ
ทำปัจจุบันให้ประสบผลสำเร็จ
อันนี้ปฏิปทา พระธุดงค์ พระธุดงค์กรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นคง ครูวิทัตเถระ ปัญญากรุณาแห่งสังขาร สัมปรู้แจ้งเห็นจริงซึ่งไตรลักษณ์ ไตรลักษณะคืออนิจจังความตั้ง เป็นที่ทุกขังความเป็นของ
ได้ เก่งมาก
แล้วพนมมือค้างไว้
ทุจ้าใหม่
ทุจ้าใหม่ครับ
ไม่ได้
อ่า ทุจ้าใหม่
ค้างไว้อย่างนี้ค้างไว้
เก่งมาก
เอาถ่ายทำไม่หรอ
ตามวิดีโอ
ให้ลง ในบ้าน ปิด ปัจจุบันก็ลงเข้าได้ ช่วงเย็น การทำความเพียรของผู้ตั้งใจทำ
มุ่งมั่นภาคเพียรนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
ต้องเป็นความเพียรชีวิตเอาตาย ต้องแลกกัน
จะละจะหล่นอ่านไม่ออก
จรถะ
พิ
จรถะ
พิกเว
ภิกภิก
จาริกังจาริกัง
ภิกขเวจาริก
พาหุชนหิตา
ครู ครูของครูเห็นไหม ครูของครูครูของครูผู้เมตตา ส่งกองทัพ
ที่ให้
ธรรมนำปฏิปทา เผยแพร่สร้างสันติสุข สังคม